อาสวัสดีกันวันฝนตกครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการจัดสวนยอมหน้าบ้านนะครับ เมื่อบ้าน อยู่จังซี่นะครับ พื้นที่ทั้งบ้านอ่าหน้าบ้านมันว่าง จัดไปจังได๋จังสิงามเอามาเบิ่งการจัดสวนของบ้านหลังนี้นะครับ เอาว่ากันที่มุมนี้ซะก่อนเนี่ย นะครับ จัดด้วยต้นไม้ใหญ่นั่นก็คือ ต้นกันเกาหรือต้นมั่นป่านะครับพี่น้องโจมมาเบิดต้นเลย มาตั้งจึกซะนี่แล้วก็ก่ออิฐแดงรอบ นะครับภายในวงอิฐแดงกันปูด้วยหิน เพื่อป้องกันหญ้าขึ้นนะครับแล้วก็หาต้นไม้มาปลูกใส่ อันนี้พี่น้องเบิ่งต้นดอกอีหยังอันนี้มันจักซื้อดอกมันจะดอกไม้ มีระดับระดับทั้งนั้นนะครับ เทคนิคการจัดสวนหนาบ้านเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่ให้หก นะครับ ต้นมันป่าหรือต้นกันเกาพี่น้อง ยามออกดอกนี่หอมหินหิน แล้วก็ตามหัวมาฮะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างนอกว่าเฮ็ดอีหยังเนี่ยหอยมายกมายางนี่ อ่ะมาทางนี้ก็เป็น เป็นต้นอีหยังล่ะเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ยกเป็นกระถางมาเลยพี่น้อง มาปลูกพร้อมกับดอกไม้อันนี้ บานซื่นนี่มันยายแก้วเอามาห้อยตรงนี้ สลับกับไม้ต่างประเทศ <laughs> นี่พี่น้องปูหินนะครับ เพื่อป้องกันหญ้าขึ้นนะครับปูหิน อันนี้เป็นกระบะ อะไรก็ประดับเลยหงส์หรือห่านหรือเป็ดบ่รู้ ปกติตัวนี้จะเป็นน้ำตกเนี่ยไหลจอกจอกจอก เบิ่งรอบๆบริเวณบ้านพี่น้อง อันนี้เป็นส้มจี๊ดนะครับผักส้มส้มเตี้ยส้มน้อย กินได้เยอะแต่ว่าส้มแห้งแห้ง ส้มว่ามันตาสิบอด ปลูกใส่กระถางสวยๆเลย เป็นไม้ของคนมีเงินเนาะดูแลบ่เป็นเซ็ตคอรอราคาบ่ได้ถูกๆนะครับ เอาไปแสงๆจะเขาเอื้อนยังจำซื้อบ่ได้เลยนี่ก็ได้ อันนี้ก็ต้นไม้ใหญ่เฮือนนี่นะครับ เพิ่งซึ่งเป็นต้นแสงนะครับกกแสงทองนะครับ อันนี้ก็สนนะครับพี่น้องสนนะครับเบิ่งที่แรกว่าเป็นไม้พลาสติกบ่แม่นนะครับ ของแท้ของมีชีวิตชีวาเลยนะต้นสนนี่พี่น้อง นะครับ โอ้มีแต่ไม้งามๆพี่น้อง มีแต่ไม้ระดับระดับนะครับปลูกข้างบ่อปลา บ่อปลาคาร์ฟนะครับ แต่ปลาคาร์ฟก็ราคาปลาคาร์ฟเบิดบ่อก็เฮ็ดเฮือได้อีกหลังหนึ่ง โพดโพ อันนี้สน มีสารเตี้ยพร้อม <laughs> นี่คือการจัดสวนหน้าบ้านเนาะเนาะนะครับให้มัน balance กับหลังบ้านนะครับ ส่วนนี้เป็นเต็นท์กลาง นะครับ ป้องกันใบไม้หรือหมากแสงหล่นลงน้ำน้ำเน่านะครับ แล้วก็บังแดดให้ปลาน้ำบางทีแดดแล้วก็ เซ็ตขึ้นปลาก็ได้นะเป็นจัดเป็นสวนหิน นะครับ มีหัวสำเร็จพร้อมนี่เลยหัวนี่สร้างเสือด้วย แล้วก็โรยด้วยหินเกล็ดนะพี่น้องเนาะนี่ หินนี่นี่ เมื่อจัดออกมาเลยก็จะเป็นซกนี่พี่น้องเนี่ยสวยเลย อ่าครับมันก็จะถือกันพอดีครับสะพาน ห่มนี่มีนกแก้วมาลีอยู่นี่พร้อมเนี่ย นี่คือการจัดบ้าน มาทางนี้ก็มีเต็นท์คือกันเนี่ยมองน้ำตกนี่ อ่าอ่ะบ่ได้เปิดแห้งเนาะฝนตกอยู่ นะเป็นสั้นน้ำตกขี้ไข่น้ำน้ำตกจำลอง ลงมาหาห้วยนี่ก็เป็นเป็นห้องไปพุ่นมาเนี่ย ต่อไปหาพุ่นไปหาน้องไงตัวนั้น ป่ามันก็จะแล่นไปแล่นมาอยู่นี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 ่ แล่นเล่นอยู่นี่ ไว้มาทางนี้ก็จะเป็นสวนหินอีก ขึ้นมาทางนี้ก็ต้นแสงทอง โจมต้นใหญ่มาเลย โจมต้นใหญ่มาตั้งเลย นี่ก็ทางเขา ทางเขาจะมี กอด้วยอิฐแดงอันวงกลมๆกอด้วยอิฐแดงแล้วก็ปลูกด้วยต้นอันนี้แหละต้นที่เขา ตัดเป็นปุ่มเนี่ย ย่ำคืนก็มีไฟประดับผมเนี่ยมีแสงสีผมกลางคืนก็จะงามไปอีกแบบ ไว้มาทางนี้ ทางนี้ก็จะเป็นปาล์มนาบ้านนะปาล์มประดับครับ อันนี้ก็กกแสงพี่น้อง มันเป็นหมาก หมากมันหอมหอมเป็นแต่แสบแต่ว่าลดลงมาแล้วสะอยู่ แล้วก็มีกล้วยไม้แต่ก่อนไม่ใช่มีดอก โอ้โอ้โอ้เป็นตะปีนเผาเลย อ่ะกกแสงกกใหญ่เลยพี่น้องโจมมาตั้งไว้เลยดินี่ โจมมาตั้งไว้เลย นั่นนะเขาก็จะออกยอด เป็นยอดอ่อนๆสี คำๆจังนั้นยอดเขานี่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  นะครับ สามารถกินเป็นผักได้นะครับยอดแสง ใบบักหมูเด้ง มาทางหลังนี่หลังน้ำตกเลยเป็นคอกม้าป่ะนี่ เนี่ยบักหมูเด้งนี่ บักชิปูชิปูหมูเด้ง ชมพู่ นี่คือการจัดสวนหน้าบ้านเนาะ ไปทางบูนทางนอกหัวผมก็จะเป็นค้างองุ่น อ่ะกำลังใหญ่ กำลังโต จะน้อยกับเป็นหมาก หัวทางนอกก็เป็นมะม่วงเป็นเขียวเสวย ปีนี้ได้สามหมากขอเลาะ อ่ะพาพี่น้องเบิ่งการจัดสวนหน้าบ้านเนาะ ที่ว่าง เทพื้นทั้งหมดเลย เวลาย่างเข้าบ้านจะบ่ได้มีขี้ตม บ้านหลังงามๆราคาหลายล้าน ต้องประดับประดาด้วยต้นไม้ราคาแพงๆสมฐานะ <laughs> เบิ่งข้างนอกเนาะ ข้างนอกก็จะปลูกด้วยบัวนะครับบัวดอกบัวสี ครับดอกบัวสีชมพู มีพญานาค ลงหลอดมาจะได้บุญนี่ก็ได้ที่จริงบ่ได้ตั้งใจปลูกได้มันเกิดเองพี่น้อง พริกเนาะ ไปว่าจะพาพี่น้องไปเบิ่งกัน ทางพุ่นทางไหน ยินว่าเอาสับปะรดสีมาปลูกหลายๆท่าน ได้มาจากถ้ำผาแด่น พาพี่น้องไปเบิ่ง นี่เป็นโซนทางนอกนะเพิ่นจัดเป็น อันนี้เป็นสปริงบอร์ดเด้งดึง น้องๆหนูๆมา คาเฟ่ แม่พ่อแม่มากินกาแฟพาลูกๆมานำกันมาเต้นดึงดึงถ่า ดึงดังดึงดัง อ่ะมุงอ้าพี่น้อง สับปะรดสีมาเนี่ยปลูกใส่กระถางแล้วก็ห้อยไว้นะครับ นั่นไหนก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังเขามันก็จะสีเด่นขึ้นเป็นตะเบิ้งอีกแบบนะครับ อ่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นพันธุ์นี่เนาะ จะได้ถือแสงกับสีเด่นขึ้นดอกนะครับ เป็นสับปะรดสีเป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งมาครับ เป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่งนะครับ พี่น้อง สวยมาก พุ่น หาน้ำประดับมาใส่แล้ว อ่ะพาไปเบิ้ง เพชรชมพู ต้นเก่าอยู่นี่แหละแต่เอามาจัดลงกระถางมาเนี่ย เพชรชมพูเนาะสวย ตัวนี้จะสีขึ้น ส่วนนี้สั่งซื้อมา เล็บคุดเล็บคุดแหล่บ่จังได หลายไม้พี่น้องปลูก ประดับประดา คาเฟ่ญี่ปุ่นมื้อนี้เจ้าของร้านไปเสริมรอ ปิดมือหนึ่ง มาทางนี้ก็เป็นบ่อปลาคาร์ฟคือกัน เป็นมุมถ่ายรูปอีกมุมหนึ่ง อืมสวยสวยสวยปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ราคาปลาอยู่ในบ่อนี่ก็สร้างเฮือนได้อีกหลังหนึ่งคือกัน อ่าเป็นมุมเหมาะที่จะถ่ายรูปเลย อ่ะถ่ายมาดู มุมเซลฟี่ โอ้คัก ผู้ได้มากมาถ่ายรูปที่นี่ อาคลิปนี้เท่านี้ก็ต้องพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ